สวัสดีครับ ผมมีนะครับจาก Scgoodhome เนาะวันนี้มีบ้านเดี่ยวปล่อยขายมาแนะนำให้กับทุกคนกันอีกแล้วเป็น 02BH002 นะครับเป็นบ้านเดี่ยวสไตล์นอร์ดิกมินิมอลนะครับก็ขายอยู่ที่ เริ่มต้นที่ 2.30 ถึง 2.35 ล้านบาทราคานี้ก็พร้อมโอนเลยนะครับ อันนี้จะเป็นโรงจอดรถของบ้านหลังนี้นะครับนี่ โอเค location ก็อยู่ที่หนองแก้วอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็อยู่ใกล้กับมอนอตเนาะ โอเคเดี๋ยวเราพาเดินดูรอบๆตัวบ้านกันก่อนนะครับ นี่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านหน้าของทางตัวบ้านนะครับ นี่นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราพาเดินดูรอบๆตัวบ้านกันก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านข้างเนาะ นี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นบริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะครับ บ้านก็พื้นที่จะเริ่มต้นที่ 55 ตารางวาถึง 63 ตารางวาเนาะ เป็นบ้านขนาด 3 นอน 2 น้ำ 1 โถง 1 ครัว 1 ที่จอดรถนะครับขาย 2.3 ถึง 2.35 นะครับพร้อมโอนเลยนะครับผม location อยู่ที่บ้านเหมืองหงา ตำบลหนองแก้วอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะครับห่างจากตัวเมืองเพียง 16 กิโลเป็นบ้านใหม่มือหนึ่งนะครับบรรยากาศดี location เยี่ยมนะครับใกล้โรงพยาบาลหางดงสนามกีฬาหางดงตลาดสดหางดงที่ว่าการอำเภอแล้วก็บิ๊กซีหางดง 2 นะครับ ของแถมก็จัดเต็มเลยนะครับทั้งครัวซิงค์ ฟรีมิเตอร์น้ำไฟปั๊มน้ำแล้วก็แถมฟรีแอร์แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับพร้อมเตาแก๊ส แล้วก็ฮูดดูดควันนะครับ เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูข้างในกันนะครับตอนนี้จะเป็นด้านหน้าเนาะที่ เป็นทางเข้าที่เราจะเข้าไปในตัวบ้านนะครับ นี่นะครับผม นี่ตัวนี้ก็จะเป็นห้องโถงเนาะ เพดานก็จะเป็นเพดานสูงโปร่งนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นบริเวณโซนที่ไปห้องนอนเนาะ และก็ตรงนี้จะเป็นห้องโถง ทางเข้าที่เราเดินผ่านเข้ามานะครับ โอเค ตรงนี้จะเป็นในส่วน ของห้องครัวนะครับ นี่นะครับผม ห้องครัวก็ติดตั้งเตาแก๊สแล้วก็ฮูดดูดควันให้อย่างดีนะครับ แล้วก็ถ้าเราเปิดประตูก็จะเป็นด้านหลังที่เรา เดินผ่านไปเมื่อกี้เนาะ ด้านหลังของทางตัวบ้านนะครับ เดี๋ยวผมแบบแพนกล้องให้ดูนะครับ นี่เนาะ ก็ด้านหลังเมื่อกี้นะครับ ที่เราเดินรอบบ้านเมื่อกี้เมื่อสักครู่ก่อนที่เราจะเข้ามาภายในตัวบ้านนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับห้องครัว เดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนโซนกันถัดไปกันต่อนะครับ ก็ถัดไปจะเป็นในส่วนของโซนห้องนอนเนาะ เริ่มกันที่ห้องแรกเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนห้องที่1นะครับสำหรับบ้านหลังนี้เนาะ นี่นะครับ คือห้องนอนห้องแรกนะครับผม ถัดมาตรงนี้จะเป็นในส่วนของห้องนอนห้องที่2นะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะครับสำหรับห้องน้ำเองก็ติดเครื่องทำน้ำอุ่นให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับผม ก็จะเป็นบรรยากาศภายในห้องน้ำของบ้านหลังนี้เนาะเป็นห้องน้ำห้องแรกนะครับ อันนี้จะมี2นอน2น้ำนะครับ โอเค ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ ห้องนอนห้องที่3นะครับผม มีห้องน้ำในตัวนะครับ นี่ ตัวนี้เองก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำ นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับในส่วนห้องน้ำเนาะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ในส่วนของห้องนะครับ ที่เป็นห้องนอนนะครับผม นี่ บ้านจะเป็นสไตล์แบบนอร์ดิกเนาะเป็นบ้านแบบมินิมอล นี่นะครับ เราพยายามถ่ายให้ดูหลายๆมุมนะครับ เพื่อ ให้ลูกค้าได้เห็น หลายๆมุมนะครับเอาไปประกอบการตัดสินใจนะครับเผื่อใครที่กำลังจะซื้อบ้านมองหาบ้าน ใหม่อยู่นะครับ แล้วก็ไม่ไกลจากตัวเมืองเนาะอยู่ที่อำเภอหางดงนะครับ สนใจและชอบก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย ทุกช่องทางที่เห็นคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ หรือจะทักเข้ามาทางไลน์ @scgoodhome เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนก็ได้นะครับ ก็มีคำถามก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับใต้คลิปวิดีโอนี้เลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ คิดว่าครบถ้วนแล้วนะครับพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าละกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่นะครับผม บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ บ๊ายบายครับ